ดูแม่ทำอะไรจ๊ะ <laughs> แม่อิ่มแล้ว แม่เดินไปแล้ว <laughs> แม่ใส่เสื้อสีชมพูวันนี้วันอังคารสีชมพู แม่ใส่เสื้อสีชมพู แม่จ๋า อันนั้นน่ะเอ้ยสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย ใส่เสื้อสีชมพูสวยเชียว
วันนี้วันอังคาร
วันอังคารสีชมพู
10 ธันวาคมนี้ท่านประธานจะมาทำวิจัยคุณวาวุ่นได้เวลากรี๊ดกับแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกในไทยของอีจุนโฮสมาชิก 2PM และ
ถูกใจถูกใจ
First Fan Meeting Tour จุนโฮ The Moment
ถูกใจเคาะจอเคาะใจขอบคุณค่ะ
Royal Paragon Hall บัตรมีจำหน่ายแล้วทาง
สวัสดีค่ะ
co.th สร้างสรรค์โดย
พ่อทานข้าวอิ่มแล้วพ่อทานข้าวกับไข่ตุ๋นอีกแล้ว ไข่ตุ๋นต้มจืด แครอท กะหล่ำปลีต้มจืด ไก่ ต้มไก่ ต้มไก่แม่กินหมดแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่
ใหญ่ที่สุดเพราะว่า
มีโชคมีลาภการงานเจริญก้าวหน้านะคะ
อยากได้แบบ ให้มันกว้างๆจะได้ดูแบบหุยพิซซ่าของเราดูเยอะอย่างนี้แผ่นใหญ่
เอานึกว่าพ่อจะถอดเสื้อ นึกว่าพ่อจะถอดเสื้อพ่อไม่ถอดละ พ่อไม่ถอดละ วันนี้อากาศเย็นช่วงเช้าพ่อก็เลยใส่เสื้อแขนยาว <laughs> ชูสองนิ้วด้วย พ่อชูสองนิ้วให้ด้วย <laughs>
นี่เมื่อกี้เราถ่ายกันครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ใช่เหรอคุณแป้งคุณเพิ่งเสร็จแล้ว
บ้าครึ่งชั่วโมงอะไร
สวัสดีค่ะ
4 ชั่วโมงแล้ว
ทุกท่านทานข้าวกันหรือยังคะ พ่อกับแม่ทานข้าวอิ่มแล้ว
เคฟนะครับ
แม่นั่งดูทีวีแล้ว นี่ เห็นข้างหลังแม่ วันนี้วันอังคารแม่ใส่เสื้อสีชมพู ถูกใจใช่เลยถูกใจใช่เลย สวัสดีค่ะ
บอกไว้จริงๆว่าแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยว
พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว
ช่วงนี้เริ่มเครียดแล้ว
<laughs>
ตั้งแต่แบบเจอซอสเจอชีสแล้วแบบโอ้ทำไมมันยากจัง
ดูดิเขาแบบทำหน้าแป้งไอชีสเขาเท่ากันหมดเลยนะ
อุ้ยเขาช่วยด้วย เป็นแบบเพื่อนที่ดีในการแบบ
อันดับแรกหนูพักดีกว่า
กินขนมชั้นไหมมันอุ่นขนมชั้น กินขนมชั้นไหมมันอุ่นขนมชั้น
คือเมื่อกี้ตอนที่เราเอาพิซซ่าไปเข้าเตา
มันร้อนมากใช่ไหม
มันร้อนมากรับรู้ถึงความแบบละลายของโบน โอ้
รู้ไหมพอพี่อยู่ใกล้ๆแบบเนี้ยไม่เหมือนมาที่เตาพิซซ่า
มันจะเตาอะไรคะ
เหมือนที่เข้าสู่เมรุ เห็นผลงานตัวเองแล้วเป็นไงบ้างคะพี่
หนูว่าหนูควรไปประกวด MasterChef ค่ะพี่
ขนาดนั้นเลย
หนูเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองมาก ตกรอบแรก ตกรอบแรก
มันลุงแก้มไปก่อนหน้าเสีย หน้าเริ่มซีด
เห็นเลยแบบ ดูของเราแล้วดูของเพื่อนของเพื่อนขอบดูน่ากินจังเลยอ่ะแต่คือของเราคือแบบ เดี๋ยวก่อนยังไม่ครบเลย
เห็นของคุณเชอรีนแล้วเป็นไง
หิวมากเลยครับผมอยากกินแล้ว
ดีไหมทำออกมาแล้วแบบ
ดีครับดีกว่าที่คาดคิดเลย
แก้มไปดูของตัวเอง
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเห็นแบบอึ้ง
ลูกพ่อจะกินได้เหรอเนี่ย
คุณผู้ชมความสนุกแบบนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามีมาให้ชมกันต่อนะครับวันนี้กวาง
อุ้ยพ่อกินต้องติดคอแน่ๆเลยเนี่ย
หืม
ขนมชั้น
อะไรไม่รู้อ่ะ
มันอุ่นขนมชั้น